สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะสวัสดีนะคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเม้าส์มันส์คันปากนะฮะเต๋าทีพูน้องโอมลาหนึ่งวันนะคะเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยเธอโดน toilet bomb นะคะจุกนะคะแล้วก็เธออะโทรมาลาเธอบอกว่าเธออาหารเป็นพิษแต่จริงๆแล้วคนในบริษัทไม่มีใครเชื่อเธอ เพราะว่าคนบอกว่าเธอโดน toilet bomb นะคะแล้วก็เธอเนี่ยไปหาคุณหมอแต่อาการคุณหมอบอกไม่ใช่อาหารเป็นพิษนะคะอาการเป็นรูทเวลฉีกนะคะอ่ะก็เป็นกำลังใจให้น้องโอมด้วยนะคะหายไวๆนะคะรูทเวลฉีกไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้องโอมนะคะพิธีกรคู่นะคะ วันนี้ก็เหนื่อยอีกแล้วมาคนเดียวคุณผู้ชมค่ะแล้วข่าวก็แซบกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะฮะ ค่ะช่วงแรกช่วงนี้สนับสนุนโดยโซโซโน่นะคะโซโซโน่นี่ก็เป็นของน้องต่อแล้วก็พี่ขวัญพี่ลมหลินนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เขาขายดีและเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลายคนเนี่ยเปิดใจยอมรับมันขายดีในอเมริกาแล้วก็ในยุโรปนะเพื่อนพี่เต๋าอยู่ที่ยุโรปเนี่ยเขาสั่งกันเป็นล็อตๆนะคะล็อตใหญ่ๆเลยเพราะว่าที่นั่นเขาทานแป้งเนยนมน้ำตาลกันเยอะนะคะแล้วน้ำหนักมันจะขึ้นเร็วมากเขาบอกเขาทานโซโซโน่เนี่ยหนึ่งเนี่ยเม็ดแรกเนี่ยเขาทำไมเขาขับถ่ายดีจังเลยเพราะว่าโซโซโน่มันมีซินไบโอติกพรีไบโอติกและก็โปรไบโอติกนะฮะไปทำงานในเรื่องของระบบลำไส้ดูแลอาหารแต่ละมื้อเนี่ยไม่ให้มันมากจนเกินไปมันถ้ามันเกินมากจน เกินไปแล้วมันจะเป็นไขมันสะสมเนี่ยเขาจะขับออกมาในรูปแบบของอุจจาระนะคะแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดในการลดน้ำหนักน้องต่อกับพี่ขวัญบอกเลยว่าหนึ่งเนี่ยนะคะโซโซโน่ช่วยคุณแล้วคุณก็ต้องช่วยโซโซโน่ด้วยเป็นหลักการง่ายๆของโรงพยาบาลลดความอ้วนชื่อดังของประเทศไทยเลยคือคุณต้องเดินจ็อกกิ้งออกกำลังกายด้วยเดินออกกำลังกายก็พอรดน้ำต้นไม้ทำงานบ้านกระจอกกระแจกก็ได้นะคะเพื่อที่จะให้เหงื่อเนี่ยมันได้ burn ของเสียออกมาจากร่างกายเราด้วย อย่างน้องต่อร้อยกว่าโลนะปัจจุบันเหลือหกสิบโลคุณผู้ชมอยากจะลงสามโลคุณอาจจะลงหกโลคุณอาจจะลดไปแล้วหกโลคุณอาจจะลงไปสิบสองโลเพราะว่าถ้าเราออกกำลังกายไปด้วยเดี๋ยวมันจะช่วยเป็นเขาเรียกว่าทวีเท่าทวีคูณมันจะคูณเข้าไปเลยนะฮะวันนี้นะฮะเขาต้องต่อกับพี่ขวัญก็เลยไปออกรายการบอกเล่าเรื่องราวดีๆในการลดน้ำหนักที่ปลอดภัยแล้วก็ถูกต้องนะฮะรายการของพี่หนุ่มกรรชัยรายการของมดดำนะคุณผู้ชมนะคะหลากหลายรายการแล้วก็ทำให้ผลิตภัณฑ์โซโซโน่เนี่ยก็เป็นที่ยอมรับของบรรดาพ่อแม่นะคะที่จะซื้อทานเองหรือว่าซื้อให้ลูกทานหรือลูกซื้อให้พ่อให้แม่ทานก็ได้เพราะว่าปัญหาสุขภาพเป็นปัญหาสำคัญนะเวลาไปตรวจสุขภาพทีนึงหมอก็ด่าเรื่องน้ำหนักเยอะนะฮะ วันนี้โซโซโน่เนี่ยก็ปรับโปรอีกแล้ววันนี้พี่ขวัญบอกว่าเปลี่ยนโปรให้เลยสำหรับแฟนๆรายการเม้าส์มันส์คันปากเพราะว่าเป็นแฟนเราเนี่ยคนดูดูรายการเราเยอะนะคะเป็นโปรโมชั่นเนี่ยตอนนี้เหลือกล่องละนะคะหนึ่งกล่องจากราคาปกติ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เขาบอกเขาไม่ขายแล้วเหลือเพียงหกร้อยเก้าสิบบาทต่อหนึ่งกล่องหนึ่งกล่องมีสามสิบแคปซูลนะคุณผู้ชมนะฮะสนใจนะคุณผู้ชมนะฮะสนใจก็สามารถที่จะโทรไปได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า สี่ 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 ศูนย์ เก้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า สี่ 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 นะคุณผู้ชมนะแล้วก็เดี๋ยวคุยกับพี่ขวัญเพราะพี่ขวัญเขารับสายเองเลยพี่ขวัญรับสายเองเลยคุณคุยกับเขาได้เลยนะฮะไม่มี call center นะฮะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า สี่ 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 เบอร์นี้เลยนะคุณนะ ลดน้ำหนักก็ต้องออกกำลังกายช่วยถ้าไม่ออกกำลังกายช่วยคุณโยโย่แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะนะคะมากันที่ข่าวบันเทิงข่าวแรกนะคะก็เป็นข่าวที่หลายคนจับตามองตั้งแต่เมื่อวานแล้วเก้าโมงจนถึง สิบโมงครึ่ง สิบโมงครึ่งก็ได้รู้แล้วว่าไม่ศาลไม่ให้ประกันตัว นะคะแล้วก็อัยการสั่งฟ้องแล้วก็ เขาเรียกว่าประมาณช่วงเย็นๆนะคะประมาณสักสามโมงสี่โมงก็ทำหนังสือเข้าไปเพื่อที่จะขอให้เขาเรียกว่า ติดกำไร อี เอ็ม แล้วก็ให้เงินประกันที่สูงนะคะเงินประกันสูงมากสำหรับใบเตยอาสยามห้าล้านบาทที่เท่ากับพิ้งกี้สาวิกาชัยเดชนะคะนางเอกชื่อดัง ดีเจแมนพี่เต๋างงมากทำไมแม่แขกให้แค่แสนเดียวนะคะประกันตัวก็ไม่น่าจะรอดอยู่แล้วแสนหนึ่งแสนหนึ่งศาลไม่ให้แน่นอนนะคะห้าล้านศาลยังไม่ให้เลยแสนหนึ่งศาลไม่ต้องไปพูดถึงเลยนะคะเพราะว่าคดีนี้เนี่ยถ้าที่คุยกับคนที่เขามีเขาเรียกว่า ทนายหลายคนเนี่ยคดีนี้มันมีผู้เสียหายเป็นหมื่นไม่กี่ร้อยคนก็จะหมื่นหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็จำนวนเงินการเสียหายเนี่ยมันหลายหลายหลายพันล้าน หลายหมื่นล้านไม่ใช่หลายพันล้านหลายหมื่นล้านแล้วก็เขาถูกจับทุกคนถูกจับทุกคนแล้วก็ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นมันมีกรณีของดาราคนหนึ่งอ่ะที่ไปทำ forex ทรี ดี แล้วก็เขาหลบหนีไปแล้วอ่ะ ไปอยู่ประเทศฮังการีน่ะนะฮะก็คนนั้นเขาเดี๋ยวเขาออกหมายจับนะคะศาลเขาก็มองว่าต่อให้ประกันเอ่อยื่นจำนวนเงินมาประกันตัวห้าล้านเนี่ยมันก็ไม่ได้เพราะว่าคดีพวกเนี้ย มันมันต่างกรรมต่างวาระหนึ่งคนก็หนึ่งกรรมนะคะมีประมาณหมื่นคนก็หมื่นกรรมติดกันมาประมาณหลายหมื่นปีนะคะ ทนายทนายรณรงค์บอกว่าติดกันประมาณห้าห้าหกหมื่นปีเลยทีเดียวนะคะขนาดศาลเมตตาแล้วก็ยังเหลือสามหมื่นปีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะมันเป็นคดีฉ้อโกงประชาชน แล้วมันมีความเสี่ยงที่เรียกว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีศาลก็เลยไม่ให้ประกันตัว แล้วก็ ถามว่าประกันตอนนี้จะได้ไหมยังไม่ได้นะคะต้องรอก่อนก็เหมือนกับกรณีของพิ้งกี้ก็อยู่ไปก่อนยาวๆพักยาวไปก่อนประมาณสักสองสามเดือนแล้วก็ค่อยให้ทนายยื่นเรื่องประกันอีกรอบหนึ่งอันนั้นก็อาจจะมีโอกาสแต่ว่าวงเงินประกันต้องสูงแสนหนึ่งคิดว่าศาลไม่ให้นะคะเพราะว่าจำนวนเงินมันสูงมากแสนหนึ่งศาลไม่ให้แน่นอนห้าล้านถ้ารอไปอีกประมาณสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนอย่างเงี้ยโอกาสที่ท่านจะให้เมตตาให้ประกันตัวก็มีสิทธิ์นะคะ ทีนี้เนี่ยนะคะก็เราก็ทราบกันหมดแล้วทั้งประเทศเพราะเป็นข่าวใหญ่ข่าวดังอะนะคะว่าสรุปแล้วศาลก็ไม่ให้ประกันตัวก็ต้องไปนอนที่ทัณฑสถานหญิงกลางนะคะนั่นก็คือใบเตยส่วนน้องแมนนี่เขาก็ไปอยู่ของเขาเองผู้ชายผู้หญิงเขาขังแยกนะคะเขาไม่ขังรวมกันนะคะแล้วก็ต้องมีขังกักกักโรคกักโรคด้วยแล้วก็น้องใบเตยเนี่ยก็ได้นอนกับกับเพื่อนใหม่นะคะชื่อน้องแอมนะคะน้องแอมไซยาไนด์นะคะเขาก็เจอกันหมดแล้วค่ะเหมือนแม่ของพิ้งกี้เขาก็อยู่กับเนี่ยที่เป็นนางเอกจากจากวงวงช่องเจ็ดเขาก็อยู่ด้วยกันนะคะอยู่ด้วยกัน ชื่ออะไรนะคนนั้นน่ะนางเอกจากจากวงวงช่องเจ็ดอ่ะที่โดนรวบไปคราวก่อนน่ะเออนั่นแหละนะคะนั่นก็อยู่เขาก็อยู่ด้วยกันนะคะแล้วก็ ใบเตยเนี่ยเขาจะอยู่เซตเดียวกับแอมไซยาไนด์นะคะเออนะฮะอ่ะมากันต่อเลยเขาบอกว่าทางด้านจะเรียกว่าน้องชายก็ไม่ได้แล้วก็เรียกว่าน้องสาวแล้วกันนะคะเพราะว่าใบเตยเขาเรียกว่าน้องสาวตลอดเลยก็คือน้องน้องน้องลุกนะคะน้องลุกหัวใจสลายนะคะหลังจากที่พี่สาวเนี่ยต้องไปนอนนอนยาวในเรือนจำนะคะเขาบอกว่าล่าสุดล่าสุดเนี่ยน้องลุกก็ได้โพสต์ภาพแรกหลังที่พี่สาวเนี่ยต้องเข้าเรือนจำนะคุณผู้ชมนะคะเป็นภาพนะคะลุกของใบเตยแล้วก็ แฟนหนุ่มของลุกเนี่ยนะคะก็คือ น้องภูมิหรือเปล่าที่ว่าประสบอุบัติเหตุแล้วมีปัญหาเรื่องสมองวันนั้นเราพูดผิดไปนะคะคนที่ประสบประสบอุบัติเหตุไม่ใช่น้องลุกคนที่ประสบอุบัติเหตุคือน้องภูมิน้องภูมิเนี่ยเป็นแฟนของน้องลุกนะคะเออที่เพิ่งประสบอุบัติเหตุจากรถจักรยานยนต์ล้มนะคะตอนนี้ก็ได้ผ่าตัดสมองนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลโดยทั้งทั้งสามก็ได้ถ่ายถ่ายรูปด้วยกันแล้วอีกคนหนึ่งก็นอนอยู่โรงพยาบาลนะคะอีกคนก็อยู่บ้านอีกคนหนึ่งก็นอนที่นี่นะคะทัณฑสถานหญิงกลางนะคะซึ่งลูกก็ได้ใส่แคปชั่นว่าเป็นรูปหัวใจแตกสลายนะคะท่ามกลางเพื่อนๆดาราที่มาให้กำลังใจกันอย่างมากมายกันอย่างล้นหลามนะคะเพราะใบเตยเพื่อนเขาเยอะนะคะดูจากงานตรงงานแต่งนะคะเพื่อนเขาก็จะแบบว่ามีทั้งคนดีแล้วก็มีทั้งคนที่ดีมากๆเยอะไปหมดเลยนะคะก็นี่แหละค่ะนี่แหละค่ะก็ มันพูดอะไรไม่ได้นะคะเราพูดอะไรไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์อะไรไม่ได้เพราะคนรักเขาก็มีคนเกลียดเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเขาเรียกว่าคนเกลียดเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อคนส่วนใหญ่เก้าสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะแบบว่า เห็นใจเหมือนกันแต่ว่าเห็นใจผู้ที่ถูกฉ้อโกงโดย forex ทรี ดี มากกว่านะคะก็เป็นเรื่องปกติอะค่ะนะคะกระแสสังคมมันมาอย่างนี้แล้วก็กับคลิปหลายๆคลิปที่น้องทำไปเป็น อี พี อี พี ต่างๆเนี่ยมันก็บ่งบอกให้รู้ว่าน้องก็ ไม่น่าเลยไม่น่าไปพูดอย่างนั้นเลยไม่น่าไปอวดอย่างนั้นอย่างนี้เลยคนเขาก็เลยหมั่นไส้ในสภาวะเศรษฐกิจที่มันย่ำแย่อย่างเงี้ยคนเขาก็เลยงงว่าเอาเงินมาจากไหนมาซื้อของได้เยอะแยะมากมายขนาดนี้แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะนะคะทุกสิ่งทุกอย่างก็มีทางออกทุกสิ่งทุกอย่างก็มันก็มีทางแก้ไขนะคะแต่มันก็ต้องใส่อาศัยระยะเวลา นะคะประกันตัวไม่ได้วันนี้อีกสองเดือนสามเดือนค่อยว่ากันใหม่ถ้าสามเดือนศาลยังไม่เมตตาก็รอไปสักหกเดือนนะคะมันก็ต้องมีสักอันหนึ่งที่ศาลท่านเมตตานะคะเพราะว่าศาลท่านก็เปลี่ยนไปด้วยความเมตตาทั้งนั้นแหละค่ะท่านก็เห็นอกเห็นใจเพราะว่าน้องใบเตยเขายังมีลูกอ่อนอยู่นะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาก็จะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่ในการหาเงินนะคะมาสู้มาสู้คดีความนะคะก็ ก็เดี๋ยวก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะพี่ก็ไม่อยากจะให้กำลังใจใครใดๆทั้งสิ้นนะคะเพราะว่าคดียังไม่จบนะคะคดีมันยังไม่จบเขาก็ต้องสู้กันยาวคนที่เขาฟ้องร้องเขาก็สูญเสียนะคะ ตายไปก็เยอะนะคะแล้วก็ สิ้นเนื้อประดาตัวหมดตัวบางคนก็ตายก็ไม่ได้พบได้เจอกันอีกเลยในชาตินี้ บางคนเขาก็ เริ่มต้นใหม่การเริ่มต้นใหม่ของมนุษย์เนี่ยมันก็เป็นการที่แบบมันก็จะเหนื่อยขึ้นนะครับบางคนห้าสิบหกสิบอย่างเงี้ยต้องมาเริ่มเริ่มต้นใหม่กับชีวิตเนี่ย โอ้โหคุณผู้ชมนะฮะใจคนเรามันสลายไปแล้วนะเงินทั้งชีวิตไปอยู่กับ forex ทรี ดี อย่างเงี้ยนะคะมันก็ทำให้คนหลายคนเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าท้อ บางคนก็ยังต่อสู้ชีวิตอยู่ได้บางคนก็ถึงกับฆ่าตัวตายเพราะว่ามันไม่ไหวจริงๆในการเริ่มต้นใหม่ในวัยที่บาง โอ้จะไปทำงานไปแข่งกับใครอ่ะใช่ประสบการณ์มีแต่ด้วยอายุเนี่ยมันก็มากจนเกินไปนะคะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่ไม่ได้ทำผิดแต่ก็โดนใส่ร้ายถ้าเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็ให้กำลังใจแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาไม่ได้เป็นแล้วก็ผิดว่าไปตามผิดนะคะตามกระบวนการขั้นตอนของกฎหมายมากกว่านะคะ อ่ะก็จบไปแล้วหนึ่งข่าวใช่ไหมเดี๋ยวเบรกกันใช่ไหมน้องรัน เบรกกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะคุณผู้ชมขาต้องเบรกใช่ไหมลูก อะไรนะ มีเปิ้ลเหรอ เออเปิ้ลไอ้เปิ้ลมึงอย่ามาแช่งกูนะช่วงนี้มึงน่ากลัวมากไอ้เปิ้ลมึงแช่งใครไม่ได้เลยไอ้เปิ้ลนี่แช่งแช่งคนแล้วแบบว่า แช่งแช่งคนแล้วแบบปากพะล่วงไอ้เปิ้ลน่ะ มันทำบุญทุกเช้าไงตรงนี้ไงตรงรามอินทราวัดวัดสันอะไรวัดสัมมาชัญญาวาสน่ะไอ้เปิ้ลมันขับเบนซ์สปอร์ตไปทำบุญทุกเช้าเปิ้ลนี่มันแช่งใครไม่ได้นะ เปิ้ลนี่มันแช่งมันแช่งดีเจแมนมาเก้าปีที่แล้วนะว่าให้เอาไปหนุนแอนเมดนอนในคุกอ่ะเป็นตามปากอ่ะ แล้วไม่ได้แมนคนเดียวใบเตยโดนด้วยอ่ะตอนนั้นเขาทะเลาะกันนะตอนนั้นอ่ะที่ว่าเป็นมีเรื่องมีราวไอ้โกโก้ก็โดนไอ้โกโก้ก็โดนด้วยนี่สองคนไอ้เปิ้ลกับไอ้โกโก้อ่ะโกโก้อาริยะสุภเลิกลูกสาวน่ะนะคะ ก็โดนไงแล้วพอเสร็จปั๊บไอ้เตยมันก็เลยบอกว่าไม่ให้เปิ้ลเล่นหนังเรื่องนี้ว่ะแล้วก็ให้เปิ้ลออกแล้วเปิ้ลมันก็เสียใจสิเฮ้ยงานไม่ค่อยมีอยู่ด้วยมาไล่กูออกจากหนัง แล้วเปิ้ลมันก็ไปที่สตูดิโอนั่งรออยู่ในรถเบนซ์แล้วมันก็เดินเข้าไปมันจะมีเรื่องแล้วนะนักข่าวมากันเป็นร้อยเลยวันนั้นอ่ะแต่ก็มีคนกันไว้นะคะเรื่องก็เลยไม่เกิดนะคะแต่มันก็ได้ภาพไปเยอะเมื่อเก้าปีที่แล้วสมัยนั้นมันก็มีโซเชียลแล้วนะฮะมี เป็นยุคโซเชียลแล้วอ่ะเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตอยู่เด้อแล้วเสร็จทีนี้เนี่ยนะคะเปิ้ลมันเนี่ยมันก็ให้สัมภาษณ์ตั้งโต๊ะแถลงข่าวในยุคนั้นมันก็บอกว่า ถ้าไม่ขอโทษมันเนี่ยมันก็ไปนอนหนุนแอนเมสในคุกทีนี้คำนี้คนมันจำได้ไงมันเป็นไวรัลใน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  Facebook แล้วก็เป็นเป็นไวรัลใน TikTok เยอะมากที่เปิ้ลมันสาปมันแช่งไว้อะแล้วมันเป็นตามปากที่เปิ้ลสาปไว้จริงๆอะแต่ก็ไม่มีแอมเมสไปหนุนในคุกนะคะเพราะว่าในคุกไม่มีแอมเมสให้หนุนนะคะ ในคุกนี่ก็เป็นหมอนธรรมดาทั่วไปเหมือนคนเหมือนเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนผู้ต้องหาทั่วไปนะคะก็เปิ้ลอย่ามาสาบกูนะเออห้ามสาบมีแต่คำอวยพรนะเพราะเปิ้ลมันมูเก่งนะมูเตลูเก่งนะมูเก่งแล้วมันรู้จักอาจารย์ดังๆหลายคนในเปิ้ลเนี่ยแล้วก็มันทำบุญบ่อย ตาบใครไม่ได้เลยนะปากเขาร่วงมากเลยอะแล้วคนก็ไปตัดเป็นคลิปอะโอ้ให้ไปนอนหนุนในคุกแล้วไปติดคุกจริงๆทั้งผัวทั้งเมียน่ะน่ากลัวมากเลยอะนะคะอ่ะ เรามีคลิปไหม อ่ะเดี๋ยวเราไปชมคลิปที่เปิ้ลเนี่ยเขาพูดไปเมื่อเก้าปีที่แล้วแล้วก็มันก็ส่งผลเวียนสวนกรรมมาถึงณวันนี้นะคะไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
ถ้าเขายังไม่หยุดไม่ออกมาขอโทษเปิ้ล ได้ไปนอนหนุนแอร์เมสในตารางแน่นอนค่ะฝากไปบอกด้วยนะคะถ้าเขายังไม่หยุดไม่ออกมาขอโทษเปิ้ล ได้ไปนอนหนุนแอร์เมสในตารางแน่นอนค่ะฝากไปบอกด้วยนะคะถ้าเขายังไม่หยุดไม่ออกมาขอโทษเปิ้ล
เออเก้าปีที่แล้วเปิ้ลยังสวยอยู่นะ เปิ้ลเปิ้ลสวยนะเมื่อก่อนเปิ้ลสวยมากเลยนะเปิ้ลนี่เขาเป็น
ได้ไปนอนหนุนแอร์เมสในตารางแน่นอน
sexy star นะคะเป็น sexy star ระดับตำนานนะคะน้องเปิ้ลเนี่ยนะคะนะไปลบทะเลาะกับไอ้เปิ้ลไอ้เปิ้ลมันสาบให้เลยอ่ะนะจะไปนอนหนุนแต่ไม่มีแอร์เมสนะคะ ไม่มีแอร์เมสที่นั่นก็จะเป็นหมอนแบบว่าเป็นพนวมเล็กๆนะคะผ้าห่มเล็กๆนะคะนอนกันนะคะเป็นตารางตารางไปนะคะ ก็ไม่ได้อยู่สบายนะคะอยู่ลำบากนะคะเพราะว่าเคยมีคนไปเยี่ยมแม่พิงกี้ก็ร้องห่มร้องไห้นะคะ ร้องห่มร้องห่มร้องไห้บอกว่าลำบากอย่างงู้นอย่างนี้น้ำหนักลดไปเยอะนะคะออกมาเนี่ยจะทำมูลนิธิอะไรของแกก็ไม่รู้นะคะเออนะคะ ก็ รอกันต่อไปค่ะเพราะคดีนี้น่าจะสู้ถึงศาลฎีกาค่ะก็น่าจะติดกันอยู่ที่ประมาณ โอ้ นานนะคะน่าจะยาวอะประมาณ ห้าหก ปีอะนะคะ นะคะน่าจะยาวอะค่ะถ้าถ้าศาลยังไม่ให้ประกันตัวก็ติดยาวเพราะว่าวงเงินประกันมันสูงมากเพราะมันมีผู้เสียหายเนี่ยเยอะ นะคะต่างกรรมต่างวาระหนึ่งคนก็หนึ่งกรรมนะคะหมื่นคนก็หมื่นกรรมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้ศาลพิพากษาว่าให้ชำระคนละสามพันอ่าอ่าอะไรนะ คนคนอ่าให้ชำอ่าให้อะไรชำระคนละสามสี่พันห้าพันหมื่นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่หมื่นคนมันกี่รวมเป็นเท่าไหร่อ่ะกี่กรรมกี่วาระนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ forex3d มันน่ากลัวนะคะแต่ก็มีผู้ต้องหาบางคนนะคะก็อดอวนออกมานะคะบอกว่าอภิรักษ์เป็นคนดีกูงงมากกับคำพูดคนคนนี้โอ้ตายห่าแล้วมันก็ติดคุกแต่บอกอภิรักษ์เป็นคนดี เดี๋ยวเขาจะเอาเงินมาคืนแม่กูงงมากนะคะอ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะคะโซโซโนนะคุณผู้ชมขานะฮะใครอยากจะมีน้ำหนักแล้วก็สุขภาพที่ดีต้องนึกถึงโซโซโนเพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขายดีในยุโรปแล้วก็ในอเมริกาด้วยนะคะเพราะว่าเป็นสินค้าไทยที่ส่งไปขายในยุโรปในอเมริกาในช่วงโควิดที่มันระบาดหนักๆแล้วก็เขาสั่งมานะคะเพราะว่าคนที่คลินิกคลินิกหนึ่งเนี่ยเขาทานแล้วเขาบอกว่ามันลงเขาก็เลยกลับไปที่เยอรมันเขากลับไปเยอรมันเขาสั่งโซโซโนกับพี่ขวัญเขาโทรมาเบอร์นี้ศูนย์ เก้า หนึ่ง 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 เก้า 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 สี่ สี่เนี่ยแหละค่ะเขาโทรไปสั่งกับพี่ขวัญเขาบอกสองเป็นล็อตๆเป็นลังๆเลยนะคะขายดีนะคะเพราะว่าโซโซโนเนี่ยมันมันเห็นผลตั้งแต่เม็ดแรกในเรื่องของการขับถ่ายมันมีพรีไบโอติกซินไบโอติกและก็โปรไบโอติกนะฮะช่วยในเรื่องของการยับยั้งอาหารที่มันมากเกินไป แต่สิ่งที่สำคัญมันก็คือตัวเราด้วยเราก็ต้องช่วยเขาด้วยออกกำลังกายจ็อกกิ้งนะฮะเดินจ็อกกิ้งเดินเหินรดน้ำต้นไม้ล้างจงล้างจานล้างรถพวกเนี้ยมันจะช่วยทีแรกพี่ไม่เคยเชื่อนะคะพี่ไม่เคยเชื่อพี่ไม่เชื่อว่ากูกินยาลดความอ้วนกูกินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแล้วกูต้องมาออกกำลังกายเพื่อ แต่พอวันหนึ่งที่พี่หยุดกินยาลดความอ้วนคุณผู้ชมใช่ไหมว่ามันโยโย่พอมันโยโย่พี่ก็เลยบอกว่าฉันก็ต้องกลับไปหาโซโซโน่เหมือนเดิมพี่ก็เลยกลับมากินโซโซโน่หนึ่งขับถ่ายดีขึ้นสองพี่ออกกำลังกายแล้วพี่กินโซโซโน่ ไม่ต้องไปต่อหรอกค่ะฉันนี่แหละค่ะน้ำหนักก็ลงมาเยอะมากนะคะจากที่เมื่อก่อนมีเหนียงคอใหญ่มากเลยนะคะเกลียดตัวเองมากเราก็ไม่รู้จะทำยังไงมันโย่อะเข้าใจไหมจากแขนเล็กๆกลายเป็นแขนหมีควายขึ้นมาตกใจอย่าเจ็ดวันไม่กินยามันโย่จริงๆอะนะคะต้องออกกำลังกายส่วนน้องต่อเนี่ยเขาลอยลำไปแล้วเพราะว่าเขาร้อยกว่าโลเขาร้อยกว่าโลเขามีจิตใจที่จะลดน้ำหนักอย่างเขาเรียกว่าปลอดภัยเพราะว่าไปตรวจสุขภาพก็รู้ดูนะถ้าเกิดน้ำหนักเราขึ้นมันมีปัญหานะน้ำตาลขึ้นเบาหวานขึ้นความดันขึ้นที่หมอด่าชิบหายเลยนะอายหมอเลยนะต้องรีบลดนะคะด้วยโซโซโน่นะฮะแล้วออกกำลังกายช่วยด้วยนะคุณผู้ชมนะคะวันนี้มาพร้อมโปรพิเศษนะคะราคาแบบหักดิบเลยวันนี้นะคะราคาหักดิบเลยค่ะจากเมื่อก่อนพันกว่าบาทเดี๋ยวนี้นะขายนะกล่องหนึ่งหกร้อยเก้าสิบ หกร้อยเก้าสิบมีสามสิบแคปซูลมันเห็นผลตั้งแต่เม็ดแรกที่คุณทานเลยพอตอนเย็นปั๊บคุณจะถ่ายดีมันไม่ใช่ท้องเสียนะคะแต่มันจะเอาไอ้ของที่มันเกินออกไปเนี่ยขับออกมาให้หมดเพราะมันมีพรีไบโอติกไว้นะคุณผู้ชมนะฮะวันนี้ใครสนใจหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะคะศูนย์ เก้า หนึ่ง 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 เก้า เก้าอะไรศูนย์เอาใหม่ๆศูนย์ เก้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า สี่ สี่ สี่นะคะหรือ ไลน์ แอท โซโซโนไทยแลนด์นะคะแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างได้เลยคุณผู้ชมนะคะเรามีให้หมดแล้วก็คุณโทรไปเนี่ยศูนย์ เก้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า สี่ สี่ สี่เนี่ยพี่ขวัญเขารับเองเพราะเขาขายกันสองคนแม่ลูกนะฮะอุดหนุนเขานะคะเขาทำกันสองคนแม่ลูกแล้วเขาลดกันอย่างประสบความสำเร็จนะฮะไปออกรายการนั้นรายการนู้นนะคะแล้วก็ตอกย้ำความสำเร็จของโซโซโนใครสนใจก็ย้ำเบอร์อีกรอบนะคะศูนย์ เก้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า สี่ สี่ สี่นะคะฮัลโหลหาพี่ขวัญพี่ลมหลินเลยนะคะช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ